สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง Impend Channel ค่ะกับพบกันทุกคนวันนี้นะเราจะมา React OPV MewGulf นั่นเอง ซึ่งถูกส่งมาจากทางลูกซับเนาะส่งมาให้ทางหลังไมค์นั่นเอง ซึ่งน่ารักมากๆ ขออนุญาตทางช่องต้นคลิปมาให้ด้วย ขอบคุณมากๆจริงๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีคลิปอะไรแนะนำมาก็สามารถส่งมาให้ได้นะทาง DM Twtter นะจ๊ะอ่ะสำหรับ OPV วันนี้มี 2 คลิป 2 เพลงด้วยกัน แล้วก็เนื่องจากมันเป็นเพลงเนาะเราก็จะต้องปิดเสียงเพลงนิดนึง แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะมีซับเนื้อเพลงขึ้นให้อยู่อ่ะเดี๋ยวทุกคนก็ดูตามอ่านตามกันก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ต้นคลิปวิดีโอไว้ให้ทุกคนไปฟังเพลงกันนะจ๊ะอ่ะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยจ้า เพลงแรกเป็นดาวเกี้ยวเดือนเหรอ เขินๆเนาะ เพลงแบบพีเรียดมาก นี่เดือนกับดาวเดือนหวั่นไหวแล้วเดือน ไอ้บ้าเอ้ยดูโห สายตาพี่เดือนรุนแรงมาก แก เอาจริงๆนะคลิปนี้ก็คือเคยเห็นมาแล้วแต่ว่า เราแพ้สายตาพี่มิวมากคือเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า เราเองอะ ถูกมองด้วยสายตาแบบนี้ จะรู้สึกยังไงวะฮะ <laughs> กราฟ ตอนนี้คืออยากรู้อย่างเดียวว่า ไม่สงสัยในตัวพี่มิวแล้วสงสัยว่ากราฟเนี่ยเคยเห็นคลิปนี้ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่ากราฟ ดูสายตาพี่มิวลูก เนี่ยเราไปเกี่ยวเขาอะลูก ใช่ไหม สิ่งได้สิ่งแล้ว โอ้ยสายตาเราก็ไม่เบาสายตากับ มันเป็นสายตาคนข้างรักอะเนาะ โอ้โห ยายผมมาเมื่อไหร่เขาจะทำผมมาอ่ะ จริงถ้าแบบ ถ้าพี่มิวนะ ปั้นกลับได้กลืนเข้าไปแล้วอะถ้าทำได้ทำไปแล้วจริงๆ โดยเฉพาะแบบ ตอนไลฟ์ทานไทยอันเนี้ย คือแบบหมั่นเคี้ยวกลับมากอะดูดิ หมั่นเคี้ยวมาก รักไม่กวินนะ <laughs> จบแล้วเหรอ คืออะไรเนี่ยธานอสเดี๋ยวค่อยฟังธานอส คือ <laughs> เพลงดีนะเพลงเข้ากันมากกับ MewGulf เนาะ เฮ้ย เป็น3นาที3 นาทีที่มีความสุขมากเมื่อกี้อ่ะ <laughs> ใครอยากพักดื่มน้ำไปพักก่อนให้อนุญาตให้กดพอสได้ไปพักดื่มน้ำไปพักหายใจก่อน 1 2 3 4 5กลับมาไปต่อกันที่เพลงต่อไปเลยจ้ะ โอ้โหเพลงนี้ โอ้โห ออกแนวแบบล้านนาล้านนานิดนึงนะ เอ้ย เฮ้ยเพลงดีไม่เคยฟังเพลงแนวนี้มาก่อน แหมแหมแหม เขานับติ๊กเกอร์ <laughs> หมันไส้จริงๆเลย เขานับติ๊กเกอร์พี่มิวจะต้องมองอะไรขนาดนั้นนะ ดูดูดูเขามอง มันเขี้ยว เดี๋ยวนะ คลิปเนี่ยเป็นคลิปที่แบบ เอ่อ อันเนี้ย มันเป็นคลิปที่กลับพูดว่าเขาปะ ใช่ไหมเราเห็นหลายคนพูดใน Twtter เขาพยายามฟังว่าเอ๊ะ กัฟอ่ะมันจะชอบพูดรวบคำอ่ะ แต่เราก็ฟังเป็นเขาเหมือนกันนะ เขาไม่ได้หลับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่กัฟพูด อืม จะอยู่จะตายแบบท้องกัน โอ้โหคำเพลงนี้เพราะมาก โอ้โห โอ้ย อุ้ยขนลุก ออกจาก รัก นี่ Happy Birthday ส่งตรงจากลพบุรี ห้าทุ่ม59เอ้ย บ้าจริง เอ้ยช็อตนี้ก็ดี ช็อตนี้ก็ดีคือ เป็น อันนี้เป็นการไลฟ์จอย IG ที่แบบ คือเขาห่างกันมานานใช่ปะแล้วก็เนี่ยก็เป็นคลิปแรกในรอบหลายเดือนเลยใช่ไหมที่หลังจากเขาไม่ค่อยได้ไลฟ์ IG กันแล้วแบบมาอันเนี้ยน้องกัฟอยู่ในรถกับคุณพ่อใช่ไหม <laughs> ฉันตื่นเต้นคลิปนี้มากเพราะว่า มันเป็นจังหวะที่ก่อนหน้านี้คือกัฟมันไม่ได้เปิดไฟในรถใช่ไหมแล้วพี่มิวแกก็นั่งแกะของลุงของแรกก้มหน้าก้มตาแกะแล้วกัฟก็คือเปิดไฟแล้ว นั่งจ้อง จ้องพี่มิวแกะของเล่นของเขาไปเขาก็ไม่ได้สนใจกัฟเพราะว่ากัฟจอมันมืดอยู่ไง แล้วพอเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บ เห็นน้องเห็นหน้าน้องแล้วแบบ เฮ้ย เหมือนเป็นแบบอันเนี้ยคือสิ่งที่เขาคิดถึงสิ่งที่เขารอคอยมาทั้งวัน เธอมันเป็นแบบจังหวะตกหลุมรักอะ เนี่ยแล้วก็ยิ้ม มันดีมาก จำไม่ได้ว่าใครยิ้มก่อนน่าจะเป็นกัฟนะ อยากเห็นเขาอุ้มอย่างนี้กันอีกอ่ะ ยังมาอยู่ตรงนั้น <laughs> กัฟคือดื้อ น้องดื้อแล้วไงก็ปล่อยเขาดื้อไปครับ อากาศ-10มั้งตรงนั้นอะ ให้มาเล่นเป็นเพื่อนกันเล่นไม่ได้เล่นยากมาก <laughs> ฉันชอบ react พี่วันสุด ดีไหมดีเนาะเราถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่ได้เห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วแต่ว่า ไม่ใช่ว่าวันข้างหน้าเราจะไม่ได้เห็นเลยมันเป็นแค่เข้าใจปะ <laughs> เป็นแค่ช่วงเวลาที่แบบต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เพื่อไปสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรก็แล้วแต่สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต เดี๋ยวก็กลับมาเจอกันเดี๋ยวก็กลับบ้านมาเดี๋ยวก็กลับมามองตากันกอดกันโอบเอวกันเหมือนเดิมเข้าใจเปล่า นั่นแหละ มันก็ต้องแบบใช้ระยะเวลานิดนึงใช้ความเข้าใจ ซึ่งกันและกันเนาะ ใช้ความแบบการให้สเปซการให้แบบ เขาอยากทำอะไรให้เขาทำไม่บังคับกันและกันเนาะอย่างเช่นการ เลือกร้องเพลงอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราว่าเขาเคารพซึ่งกันและกันนะ มากๆเลยมากๆมากๆดูทรงแล้วพี่มิวอะอยากร้องด้วยกันมากแต่กัฟอะเหมือนกับว่าเราเข้าใจกัฟนะแล้วแบบ คงจะแบบว่าตัวเองยังร้องไม่เก่งเท่าพี่มิวมั้งก็แบบคงจะอยากไปฝึกฝน skill การร้องให้ได้มากกว่านี้เพราะว่าเราคิดว่าสองคนนี้ถ้าเกิดจะร้องเพลง Sunflower เนี่ยเราว่า ร้องแล้วมันต้องทำให้ดีที่สุดอะเพราะมันเป็นเพลงที่สำคัญกับเขามากๆเลยเนาะ เราคิดว่า เขาคงอยากให้อะไรหลายๆอย่างพร้อมมากกว่านี้แล้วก็เพื่อที่จะได้ร้องเพลงนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดยังไงก็เรายังคงเฝ้ารอนะคะ MewGulf มาร้องเพลง Sunflower อยู่นะอ่ะเดี๋ยวมีอีกคลิปนึงแถม เป็น นี้คลิปหลังไมค์เหมือนกันนะจ๊ะ เป็นตอนที่มีคนแอบถ่ายนะคะ ช่วงพักกองแล้วเขาไปทำอะไรกันนะสองคนนี้ไปดูกันดีกว่า
คนละสองล้าน
เฝ้าใครนะเฝ้าใคร
เฮ้ย มาเฝ้าเมียเหรอ เฮ้ย
เออ
ดีมาก
อ่ะ
<laughs>
ทุกคนฟังจะเล่าให้ฟังนะ moment ที่เขานอนกอดกันอ่ะ
อ่ะว่ามา
ถือซะว่า รันหาคลิปและหา รูป moment ที่จะไปลงในทวิตวันนี้เนี่ย สู้ตีไม้ไม่ได้
อืม
และสู้ที่
แล้วรันว่าไงลูก
MewGulf เขา ถ่ายกันเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะมาแก้ตัวด้วยการเล่า moment เมื่อวานให้ฟังแล้วกัน โอเคนะ
อ่ะว่ามา <laughs>
เพราะว่าเราไม่มีหลักฐานเราก็จะเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ คือเราเนี่ย เต้นกำลังแกะท่าเต้นกำลังจะถ่ายคลิปเพลง Any Song Challenge กับพี่ต๋องในห้องชั้น2เราก็ถ่ายไปได้ประมาณ4รอบมั้งประมาณ4รอบเนี่ยแหละแล้วก็มีเสียงเปิดประตูเอะออกมา ก็เต้นกันอยู่ก็เลยหันไปมองเป็น คุณแม่ของน้องกราฟ
อ่า
อ้าวก้าวหน้ามา เป็นคุณแม่ของน้องกัฟ เปิดเข้ามาแล้วก็เห็นพวกเราเต้นกันอยู่ก็เลยไม่ได้พูดอะไรสักพักหนึ่งก็ได้ยินว่าอ๋อ
เขินทำไมเขินนี่ขนาดฟังแล้วนั่นน่ะ
น้องจะเข้ามานอน กัฟจะเข้ามานอนเพราะว่า นั่นแหละอาจจะมาเบรกนั่นแหละจะมานอนแต่ว่าพอดีเห็นเราเต้นกันอยู่เนาะรันเห็นรันกับพี่ตองเต้นกันอยู่ก็เลย ไม่กล้าเข้ามาก็บอกเอ้ยนอนได้เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย แล้วก็แบบ น้องก็เข้ามานอนในขณะที่เราก็เต้นกันไปสักพักหนึ่ง เต้นกันไปได้รอบสองรอบก็มีเสียงเปิดประตูขึ้นมาอีกแอด ก็เป็นคุณสุภสิทธิ์เดินเข้ามาครับ เดินเข้ามาด้อมๆมองๆในขณะที่เราก็เต้นกันไป เต้นเต้นเต้นสักพักหนึ่งคุณสุภสิทธิ์ก็เดินไปที่เตียงครับแล้วก็ล้มตัวลงไปแล้วก็ไปนอนกอด นอนกอดอยู่แล้วณตอนนั้นน่ะ คืออยากหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายมากแต่ไม่สามารถทำได้เพราะว่าเรากำลังอัดเพลงอยู่แล้วเราก็กำลังเต้นอยู่แต่หางตาเราเห็นแล้ว ว่าเขาลงไปนอนกอดกัน
เอ้ย
แล้วก็โอเคโอเคโอเคแต่เราทำหน้าที่ก่อนเพราะเราจะต้องอัดคลิป mission ของเราคือการอัดคลิป เราก็อัดเสร็จอัดสักพักนึงพออัดคลิปเสร็จปุ๊บได้ปั๊บ
รีบรีบเล่นเลยครับ
ก็จำเป็นจะต้องลงไปถ่ายพอดีเนาะต้องลงไปถ่ายเขาเรียกถ่ายโปสเตอร์ต่อพอดีแล้วก็เลย ไม่เป็นไรออกมาก่อนละกันสักพักหนึ่งก็เห็นตีไม้อัพ IG Story แบบเขานอนกอดกันอะไรเงี้ยก็
ตีไม้นี่ก็เร็วเหมือนกันนะ
นั่นแหละมันก็เป็น moment ประมาณนี้แหละก็คือเรื่องจริงเนาะ moment อะไรทั้งหลายแหละที่เห็นในรูปก็คือเกิดขึ้นจริงจริงๆนั่นแหละ มันก็เป็นเหนื่อยเหมือนกันแต่เราไม่สามารถแบบ คือเราสู้ไม่ได้จริงๆเมื่อวันเนื่องจากแบบ ใช้พลังงานเยอะมากเราก็ เสพ moment ด้วยสายตาเนาะไม่มีหลักฐานมาอวดจริงๆแล้วทุกคนก็ได้เห็นหลักฐานจาก ตีไม้จาก หลายๆคนแล้วแหละใช่ไหมก็เป็นประมาณนี้แหละก็จะมาย้ำว่าเขาเป็นแบบนี้จริงๆแล้วก็วันที่เขานอนกอดกันจริงๆในห้องที่ทุกคนก็เดินเข้าออกโดยไม่แคร์สายตาใคร ทั้งนั้น
แกมันแน่จริงสุภสิทธิ์
นะ แล้ว ก็งานวันดูหนังเราก็นั่งอยู่
ฉันชอบ
รอบแรกเรานั่งด้านรอบแรกเรานั่งแถวเดียวกันก็เลยไม่ค่อยเห็น moment เท่าไหร่แต่รอบสองเนี่ยเรานั่งข้างหลังเขาเลยนั่งข้างหลังMewGulfเลยก็ นอนซบกันตลอด
เอ้ย
ซบกันดูตลอดเรื่องนะเดี๋ยวกอดเดี๋ยวซบไม่รู้ทำไม
แล้วหน้าแบบ จ้า วิกับหลับแบบ หล่อมากอะลูก ก็แฝงมันลั่นไปไหนก็เข้าใจว่าเธอจะรีบเอามือออกจากไหล่กับ ฮะ เดี๋ยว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  อันนี้ไม่เคยเห็นโพสต์นี้ของตีไม้ไม่เคยเห็น ก็แฟดมันลั่นไปหน่อยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรีบเอามือออกจากไหล่กัฟก็เห็นบอกว่ายอมรับว่าเป็นแฟนกันแล้วไง เฮ้ยคนนี้ไม่เคยเห็นของตีไม้เอ้ยมันยังไง ใครยอมรับ แฟดมันลั่นไปหน่อยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรีบเอามือออกจากไหล่กัฟก็เห็นบอกว่ายอมรับว่าเป็นแฟนกันแล้วไง เฮ้ยบ้าบอ บ้าบอ ใครยอมรับกัฟหรือพี่มิว บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว เฮ้ย จูนหัวตัวเองแป๊บ อันนี้คือเป็น ข้อมูลใหม่สำหรับเรานะเพราะเราไม่เคยเห็นโพสต์นี้ของตีไม้ไง โอ้เธอว่าแล้วว่าบอขอพ่อ คนเป็นหมาม้าต้องทำยังไงอ่ะต้องรอรับสินสอดหรือว่าต้องเอาสินสอดให้เขาหรือยังไงเพราะช่วงนี้ลูกเราคือก็แรงอยู่นะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ลูกเราจะอยู่ช่อง3แล้ว แต่พลังงานความห่วงความอะไรก็แล้วแต่ กดไลค์รูป IG เร็วตลอดแฟนคลับอย่างเราแม้กระทั่งพี่ๆมิลเลียนก็ตามยังกดไลค์ไม่ทันน้องกัฟเลย ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วลูกฉันนะ <laughs> แล้วพี่มิวนะช่วงนี้คือทำไมไปช่อง3บ่อยมาก ช่อง3มีอะไรเหรอคะพี่มิว มีแฟนอยู่เหรอหรือเปล่าใช่คนที่เพิ่งเข้าไปในช่องหรือเปล่านะ แล้วคือรายการมันมีอะไรนะ Hollywood Game Night ใช่ไหมที่พี่ไปบอกแล้วก็จะมี ตีท้ายครัวซึ่งเร็วๆนี้ ไม่เข้าใจ มากๆว่า กราฟที่เป็นพระเอกช่อง คนใหม่ ทำไมถึงไม่ได้ไปออกตีท้ายครัวพี่มิว <laughs> จาก MewSuppasit สตูดิโอนั้น <laughs> ทำไมถึงได้ไปออกตีท้ายครัวก่อน <laughs> ไม่เข้าใจมากๆหรือว่า เฮ้ยหรือว่าไปเปิดตัวน้องกัฟที่ตีท้ายครัวพี่มิวหรือเปล่าเฮ้ยบ้าบอไม่รู้เดี๋ยวเราดูตีท้ายครัวด้วยกันเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณ ชาวหลังไมค์ด้วยนะคะที่ส่งคลิปน่ารักน่ารักคลิป <laughs> คลิปคืออะไรขอบคุณที่ส่งคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้นะได้แบบ ชุ่มฉ่ำหัวใจขึ้นมาเนาะแล้วทุกคนเป็นไงกันบ้างได้ดูคลิปนี้ด้วยกันแล้วรู้สึกนึกถึงบรรยากาศเก่าๆเหมือนกันเนาะโอ้แล้วทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณช่อง The Moon ด้วยนะคะที่ทำ OPV ดีๆแบบนี้แล้วก็คลิปเพราะๆมาให้พวกเราได้เสพได้ฟังได้ชมยังไงก็ทุกคนสามารถเข้ากดลิงก์ไปดูด้านล่างได้เลยนะจ๊ะทั้ง3คลิปวิดีโอเลยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในเรียกหน้าทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ชวนเพื่อนกด Subscribe กันด้วยนะคะก่อนไปทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้โควิดมาแรงจริงๆนะจ๊ะอย่าลืมล้างมือใส่แมสให้บ่อยๆใส่แมสให้บ่อยๆ <laughs> คืออะไรใส่แมสให้บ่อยๆคืออะไร ล้างมือให้บ่อยๆ ใส่แมสตลอดเวลาอ่ะนะ <laughs> ด้วยความปรารถนาดีจาก ImpendChannel นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันมา ตลอดจนถึงวันนี้ตอนนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจริงๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย